กระทรวงอุตสาหกรรมหนุนซอฟต์พาวเวอร์แฟชั่นไทย ในงาน ShowPow ส่งเสริมอัตลักษณ์ท้องถิ่นนำภูมิปัญญาไทยสู่สากล ตั้งเป้าสร้างนักรบซอฟต์พาวเวอร์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ ยี่สิบ ล้านคนภายใน สี่ ปีค่ะ นายเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม กล่าวว่ากระทรวงอุตสาหกรรมมีนโยบายปฏิรูปอุตสาหกรรมสู่เศรษฐกิจยุคใหม่ ทันสมัย สะดวก สะอาด โปร่งใส โดยสนับสนุนและส่งเสริมการปรับใช้ภูมิปัญญาพื้นบ้าน ทั้งอาหารท้องถิ่นไทย ผ้าไทย มวยไทย ศิลปะการแสดงไทย ดนตรีไทย ผสมผสานกับศิลปะร่วมสมัยและสุราชุมชน เพื่อยกระดับสินค้าทั้งในด้านมาตรฐานและดีไซน์ ให้มีความทันสมัยโดดเด่น ตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภคทั่วโลก โดยให้กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม เร่งบูรณาการกับภาคเอกชน ผ่านการดำเนินโครงการส่งเสริมภาพลักษณ์สินค้าแฟชั่นไทยสู่สากล ภายใต้ชื่องาน ShowPow ภายในงานมีกิจกรรมพิเศษต่างๆ ประกอบด้วย การแสดงโชว์เคส แฟชั่นโชว์แสดงผลงานสร้างสรรค์ของผู้เข้าร่วมกิจกรรม และเหล่าดีไซเนอร์รุ่นใหม่ พร้อมทั้งการเสวนาด้านอุตสาหกรรมแฟชั่น การจำหน่ายสินค้าเพื่อทดสอบตลาดผลิตภัณฑ์สินค้าแฟชั่น รวมกว่า หนึ่งร้อย แบรนด์ ในกลุ่มผู้ประกอบการอุตสาหกรรมแฟชั่นไทย สี่ สาขา ได้แก่ เสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย ผลิตภัณฑ์หัตถอุตสาหกรรม ผลิตภัณฑ์ความงาม อัญมณีและเครื่องประดับพร้อมเชื่อมโยงอินฟลูเอนเซอร์ ร่วมสร้างสรรค์เนื้อหาและการเล่าเรื่อง สร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับแบรนด์สินค้าแฟชั่น ผ่านโซเชียลมีเดีย
ต่อจากนี้ไปเราก็จะมีการพัฒนาลงลึกเกี่ยวกับเรื่องของ upskill reskill นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสอนวิชาชีพนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างความรับรู้ แล้วเพื่อให้เขามีรายได้ที่ดีขึ้นนะคะอันนี้คือจุดเป็นวัตถุประสงค์หลักของของ Soft Power Fashion ในปีนี้นะคะ
ก็เชื่อว่าสามารถปรับแล้วก็พัฒนาเอาภูมิปัญญาไทยนะคะ รากของทุนวัฒนธรรมของเราเนี่ยมาผสมผสานแฟชั่นแล้วก็สู่ระดับโลกได้ไม่ยากเลย